โอเคครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมช่อง itsmeflyn เช่นเคยครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Wuthering Waves เช่นเคยเหมือนกันนะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลาที่ทางตัวเกมถึงเวลาแจกตั๋วเลือก ห้า ดาวแล้วนะครับผมซึ่งทุกคนจะได้รับในจดหมายนะครับ นี่เป็นตั๋วใบนี้นะครับผม Voucher of Reciprocal Ties นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนการใช้ตั๋วเลือกตัวละคร ห้า ดาวกันนะครับ ผมจะมาทำให้ดูเลยนะ อ่ะอันนี้รับมาเลยนะครับ ก็เมื่อรับมาแล้วนะครับ กด เอฟ สาม ครับ นี่มันจะเป็นตู้พิเศษสำหรับใช้ตั๋วเลือกนะครับผมเราก็เลือกตัวละครที่เราอยากได้ได้เลยนะฮะ ในที่เนี้ยอ่าผมอยากได้เป็นน้อง Encore นะครับผม เพราะว่าผมเลือกตู้การันตีเป็นอ่าคันชาโลไว้แล้วนะครับ เพราะงั้นผมจะขาด Encore ตัวหนึ่ง ผมพยายามจะเก็บให้ครบนะครับผม ก็ไอดีผมก็จะขาดน้องเสือแค่ตัวเดียวนะครับ ก็กดใช้ไปเลยครับ ไม่ยาก <laughs> ไม่ยากเลยครับ กดใช้ไปเลยครับนี่
Whoa. Hey, Woolies! Make some room! I wanna look, see? Oh, <laughs> Black Shores member, Encore reporting in.
เรียบร้อยฮะ เราได้แล้วครับน้องเอ็นคอร์นะครับผมอุ้ยน่ารัก ผมอยากได้มาสักพักแล้วครับ ตอนนี้เราก็ได้อ่าตัวละคร ห้า ดาวฟรีนะครับ ที่ตัวเกมแจกมาแล้วนะครับ โอเคสำหรับเพื่อนๆที่สงสัยหรือว่าอยากได้ไกด์ส่วนไหนเพิ่มสามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ อย่าลืมกด subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ